วันนี้ไปจัดกุ้งลายเสือมานะคะ กลับบ้านมาฝนตกฟ้าครึ้มมาก ก็เลยอยากซดซุปร้อนๆนะคะ วันนี้ก็เลยทำชาบูกินเองที่บ้านง่ายๆ สูตรนี้คือง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ เหมือนยกร้านชาบูญี่ปุ่นมาไว้ที่บ้านเลย ซึ่งวัตถุดิบวันนี้ก็ใส่ตามใจเราอยากกินอะไรใส่ลงไปค่ะ วันนี้ที่แพทใส่ทั้งหมดก็จะมีเป็นเนื้อริบอายสไลด์ กุ้งลายเสือ ไส้กรอกอาราบิกิ ผักกาดขาว ต้นหอมญี่ปุ่น แครอท เห็ดเข็มทอง เห็ดชิเมจิ เห็ดหอมญี่ปุ่น แล้วก็วุ้นเส้นญี่ปุ่น ส่วนน้ำซุปก็คือง่ายมากๆนะคะ ใช้เป็นน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตร ผสมกับซอสตัวนี้นะคะ จะเป็นคิโคแมนฮอนซูยุแพทใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นขวดสีส้มแบบนี้นะคะ แพทใช้มาหลายปีมากๆ คือเขาจะเป็นน้ำซุปดาชิเข้มข้นค่ะ แค่เอามาผสมกับน้ำเปล่าก็คือจะได้เป็นซุปชาบูแบบง่ายมากๆ แล้วรสชาติก็คือนัวกลมกล่อมค่ะ จะออกเค็มๆหวานๆ ผสมอัตราส่วนตามนี้คือรสชาติเป๊ะมาก นึกว่าไปกินที่ร้านเลยทุกคนเอาดีๆ แถมยังสามารถทำเป็นน้ำจิ้มได้ด้วยนะคะ ใส่แค่กระเทียมพริกมะนาวคือจบ อัตราส่วนตามนี้เลยนะทุกคน จุ่มกับไข่ดิบอร่อยมากๆ ไปเปิดตี้ทำชาบูกันค่ะทุกคนง่ายมากอิ่มไปอีกมื้อ